สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนเพจกฤษดาทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษดากู๊ดคาร์อ่ะวันนี้พัตเตอร์มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอกันนะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับผมนิสสันมาร์ชนะครับ ปี 2015 นะตัว E เป็น 1 เครื่อง 1.2 นะครับผมราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นเอง 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าจัดได้เต็มนะครับผมฟรีดาวน์นะ สีขาวแบบนี้สวยๆเลย ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยตัวนี้นะครับผมเริ่มต้นที่ 2.79 4 ปีนะครับผมถ้าลูกค้าผ่อน 72 งวดนะครับ ลูกค้าจะผ่อนอยู่แค่ 4,500 บาทเท่านั้นเองนะคุณฟังไม่ผิดนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 4,500 บาทเท่านั้นเองอ่ะมาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่เห็นไหมกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้แล้วนั่นก็คือตัว minor change นะครับของ Nissan March นะไม่ใช่โฉมเก่านะครับผมตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยว่าเป็นอีโคคาร์จริงๆนะ อยู่ที่ 15-16 กิโลต่อลิตรเลยนะครับผมด้านข้างของตัว minor change เนี่ยจะไม่ได้ต่างจากตัวเก่ามากนักนะครับผมแต่ที่เปลี่ยนไปก็จะมีในช่วงของด้านหน้ารถนะครับผมแล้วก็รูปทรงด้านหลัง มาดูด้านหลังกันเลย นะครับด้านหลังเนี่ยไฟเขาจะปูดออกมา ก็คือเป็นตัว minor change ไฟเขาจะปูดออกมาแบบนี้นะครับผมเทคโนโลยีของเขาก็คือ Pure Drive Electronic CVT นั่นก็คือการเปลี่ยนเกียร์แบบ smooth นะครับของเป็นเทคโนโลยีของทางนิสสันนะครับก็จะมีในตัว Nissan March Nissan Almera นะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในสำหรับใครไม่เคยเห็น Nissan March นะครับผมภายในเขา minor change แล้วนะเขาไม่ใช่แบบเก่านะครับผมตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็นกลมๆใช่ไหมกลมๆเหมือนโดนัทแล้วก็ปรับแบบเป็นปุ่มกดกลมๆ แต่อันเนี้ย พอ minor change มาภายในก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับผม ภายในก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งทำให้ดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะวันนี้พัตเตอร์ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ปิดเลยนะครับ